ชัวร์หรือมั่วนิ่มวันนี้จะพาไปคลี่คลายข้อสงสัยในโซเชียลนะครับที่มีประเด็นว่ามีคนนึงโพสต์ขึ้นมาว่าตัวเองเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ก็จ่ายประกันสังคมแล้วทำไมถึงไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งในวงเงิน สองพันสี่ร้อย บาท ไปติดตามหาคำตอบกันในชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
ประเด็นคำถามในสื่อสังคมออนไลน์ว่าเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม แล้วทำไมจึงไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งในวงเงิน สองพันสี่ร้อย บาท ในเรื่องนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนบิดเบือนค่ะ เพราะวงเงินสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส สองพันสี่ร้อย บาท ไม่ได้พิจารณาจากการจ่ายประกันสังคม หรือเป็นผู้ประกันตน แต่สิทธิ์จะมอบให้กับผู้ที่ยื่นแบบภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดา ประจำปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามข้อมูลของกรมสรรพากร ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้มีสิทธิ์คือผู้ที่ยื่นแบบภงดเก้าสิบ ภงดเก้าสิบเอ็ด หรือภงดเก้าสิบห้า เท่านั้น หากยังไม่ได้ยื่นภาษีภายในเวลาที่กำหนด จะไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้ ดังนั้นแม้จะจ่ายประกันสังคมทุกเดือน ก็อาจไม่ได้สิทธิ์ หากไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ยื่นแบบภาษีที่กำหนดค่ะ